เธอบอกฉันนั้นเข้มแข็ง เจอเรื่องรุนแรงฉันทนได้เธอเลยตัดสินใจเลือกทางนั้น นั่งฟังเหตุผล ตั้งมากมายแค่สุดท้ายไม่เอาฉัน ก็แค่นั้นที่พูดมา บอกว่าเขาเป็นคนอ่อนแอ เธอต้องดูแลเขามากกว่า งั้นช่วยตอบมาสักคำค่อยไป ไม่เจ็บใช่ไหม คนนี้ ที่อยู่ดีๆต้องเสียเธอเข้มแข็งแล้วมันผิดเหรอถึงต้องเสียใจ ไม่เกี่ยวกับคนนี้คนนั้นก็แค่ใจเธอมันเปลี่ยนไป แค่เพียงเหตุผลควายๆที่คนแล้วๆชอบใช้ตอนหมดรักเท่านั้นเอง
ยังไม่ได้สวัสดีเลยเนาะ ไม่ต้องแล้วล่ะ
เธอบอกฉันคงอยู่ไว้ คงไม่เป็นไรถ้าเธอลาบางทีมีน้ำตาอาจจะหาย เธอเป็นห่วงเขา จนร้อนรนกลัวว่าเขา ทนไม่ไหว คิดนานไหมที่พูดมา บอกว่าเขาเป็นคนอ่อนไหว อาจเจ็บเจียนตายถ้าเธอลา เธอมองด้วยตาข้างเดียวหรือไง ไม่เจ็บใช่ไหม คนนี้ ที่อยู่ดีๆต้องเสียเธอเข้มแข็งแล้วมันผิดเหรอถึงต้องเสียใจ ไม่เกี่ยวกับคนนี้คนนั้นก็แค่ใจเธอมันเปลี่ยนไป แค่เพียงเหตุผลควายๆที่คนเลวๆชอบใช้ตอนหมดรักเท่านั้นเอง
อีกคน ไม่ใช่อีกคน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดตอนหลังละกัน
ไม่เจ็บใช่ไหม คนนี้ ที่อยู่ดีๆต้องเสียเธอเข้มแข็งแล้วมันผิดเหรอถึ ต้องเสียใจ ไม่อยากจะให้เขาเจ็บช้ำแล้วถามสักคำฉันเจ็บไหมเบื่อฟังเหตุผลควายๆที่คนเลวๆชอบใช้ตอนหมดรักเท่านั้นเอง ฟังไม่ขึ้นเท่าไร แต่เธอไม่แค่ใช่ไหม ให้ได้ทิ้งฉันก็พอ
จบค่ะ คือมาว่า เข้าใจถูกว่าอันเนี้ยแบบมีผู้ชายคนหนึ่งใช่ ก็อยากจะคบสองคนใช่แล้วก็แบบ มาอีกรอบละ ปิดเสียงก่อนเอออยากจะคบสองคนแล้วก็แบบว่าบอกกับอีกคนว่าโอ๊ยเลิกไม่ได้หรอกเขาจะตายเขาจะนั่นจะนี่จะโน่นเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาบอกกับมาบอกกับอีกคนว่าเฮ้ยแกแข็งแรงแกดูดูแบบไม่ถึงกับไม่ใช่แข็งแรงคือจิตใจเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแบบสู้ไหวอยู่แล้วล่ะแต่อีกคนถ้าเลิกไปตายแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออเพลงนี้มันน่าจะประมาณนี้นะ ฟังมัวแต่ร้อง inner แบบว่าหมดคันหลัง คันหลัง เออคือร้องมากไป inner มาเต็มแต่ว่า เออเนื้อเพลงน่าจะประมาณนี้แหละคือไม่ได้สนใจเนื้อเพลงสนใจว่าแบบแรงๆมากกว่าแบบว่าเหตุผลควายๆอะไรเงี้ย เออไม่มีอะไรมาร้องเพลงให้ฟังวันนี้วันศุกร์นะจ๊ะศุกร์หรรษากลับบ้านเร็วเพราะว่ามีแห่ โอลิมปิก แห่นักกีฬาโอลิมปิกไม่ใช่แห่โอลิมปิกแห่นักกีฬาโอลิมปิกเราก็เลยกลับบ้านเร็วบอกไว้ก่อนเลยกลับบ้านเร็ว โอเคไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกัน เรื่อยๆไม่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยอ่านแล้วเพราะว่า หน้าตาประหลาดประเหลือกคือหน้าดำไงไปแล้ว